แต่ mission เนี้ยมันเป็น mission ที่ impossible แต่ด้วยความเป็นแม่ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทำ mission ที่เป็น impossible แต่คนเป็นแม่ never give up ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งจำได้ลูกชายคนที่สองอะค่ะ น้องแก๊ปเขากลับมาบ้าน แล้วเขาก็ตาเป็นสีม่วงเลย เราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก น้องแก๊ปก็บอกว่าโดนรังแก เครียด กังวล แม่ครับ แก๊ปอยากสูง ความเจ็บปวดของลูกอะมันส่งผลให้กับเราเยอะ ตัดสินใจไปเรียนต่อทำปริญญาเอกในด้านการเจริญเติบโต บินไปหลายประเทศมาก เพื่อจะค้นหาวิธีการเพิ่มความสูง เราเรียกว่าเราลองหลายอย่าง ก็ซื้ออาหารมาให้ลูกทาน ยาอะไรว่าดี วิตามินอะไรว่าดี ลูกก็อาเจียนบ้าง แพ้บ้าง จนลูกก็กลัวไปหมดแล้ว กับกรรมวิธีที่เราพยายามจะทำ ต้องบอกว่าล้มเหลวเป็นพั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 นครั้ง เราก็ท้อค่ะ บางทีลูกก็ไม่เข้าใจ ความฝันของลูกเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด มันก็คือต้องทำให้ได้อะต้องทำให้เขาไปถึงอะมันคือ มันคือความฝันของลูก วันที่เราสร้างเขาอะให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการอะมันเป็น mission สำหรับเรา ไม่ว่าจะ mission นั้นมันจะยากแค่ไหน มันจะ impossible หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ คนเป็นแม่เรา give up ไม่ได้จนกระทั่งมันเกิดความมหัศจรรย์ที่ต้องบอกว่าภูมิใจมาก น้องแก๊ปสูงปึ๊บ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 สูงขึ้น สิบ เซนต่อปี แต่มันก็ยังไม่พอ ก็เปลี่ยนใหม่มาคุยว่าแล้วลูกอยากสูงเท่าไหร่ น้องแก๊ปก็บอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ทำอีกก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น ยี่สิบ เซน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น สามสิบ เซน สาม ปีต่อเนื่อง ตอนนั้นน้องก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ละ แต่พอมาเห็นอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ น้องแก๊ปอายุประมาณ สิบเจ็ด ปี เขาสูงได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาก็พอใจละ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าไม่มีใครรังแกละ เขาชีวิตเขา happy ละ เขาเปลี่ยนตัวเอง เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ แล้วเรารู้สึกว่าเราอะสร้างฝันให้กับเขา สำหรับแม่ เราคือความภูมิใจ เราคือความสำเร็จที่ ที่มีคุณค่ามากที่สุด ความที่เราทำตรงนี้ค่ะ สถาบันเพิ่มความสูง เราอยากเป็นที่พึ่งทางใจให้กับน้องๆ อยากอยู่เคียงข้างเขาในขณะที่เขาเจริญเติบโต อยากเห็นความสำเร็จของน้องๆ อยากเป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจ น้องๆในทีมวิจัยก็จะมาดูแลโปรแกรมการเพิ่มความสูง ออกกำลังกายอย่างไรที่ทำให้กระดูกและข้อต่อทำงานได้ดีขึ้น รวมทั้งเราต้องมีนวัตกรรมทางเทคโนโลยี เพื่อจะสร้างสิ่งแวดล้อมและเอื้อประโยชน์ในการที่สร้างกระดูก วิจัยของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ โดยการที่เราดู record และสถิติจากงานวิจัยที่เราทำและนำมาประมวล น้องจะมีฮอร์โมนเพศมาเมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะ forecast หรือคาดการณ์ได้ว่าน้องจะเจริญเติบโตอีกกี่ปีและในความสูงเท่าไหร่ นอกเหนือจากนั้นนะคะ สถาบัน Tallster เราก็ยังไปแบ่งปันให้กับสังคมด้วย เรามีความฝันค่ะ ว่าในทีมวิจัยของเราจะสามารถที่จะไปเปิดในต่างจังหวัดในประเทศไทยและทั่วเอเชียค่ะ ถ้าความสูงมันสร้างได้ อย่างอื่นมันก็สร้างได้เหมือนกัน